หมู่บ้านประวัติศาสตร์ในมณฑลเจียงซีทางตะวันออกของจีนได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดี ทั้งการรักษาบ้านเรือนและสภาพแวดล้อม และการสืบทอดวิถีชีวิตของคนรุ่นก่อน ที่จินซีมณฑลเจียงซี มีหมู่บ้านโบราณที่สร้างขึ้นในราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงกว่า100แห่ง นอกจากการชมสถาปัตยกรรมแล้ว ผู้มาเยือนที่นี่ยังจะได้สัมผัสกับวัฒนธรรมดั้งเดิมที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน
这个30 多年了，因为我穷
อย่างชาวเมืองจินซีคนนี้สืบทอดการทำขนมโบราณมาจากรุ่นพ่อ
20 岁的时候就是跟着父亲这个学这个手艺。
เขาบอกว่าเรียนทำขนมมาจากพ่อเมื่อ
以前。
30 ปีก่อน ตอนอายุ 20 ปี จนตอนนี้เขาอยู่ในวัย 50 ปีแล้ว ขนมพื้นเมืองนี้มีชื่อว่า Lotus Root Silk ทำจากข้าวเหนียว น้ำตาลมอลต์ถั่วเหลืองและเมล็ดงา เป็นขนมขายดีของหมู่บ้าน ขณะที่หมู่บ้านซูโชแห่งนี้ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดี
这条小道上的这个折痕，就是我们当
ผู้อำนวยการศูนย์อนุรักษ์หมู่บ้านโบราณแห่งจินซีบอกว่า
我们的所有权和资金剥离。那么，
การเดินไปรอบๆหมู่บ้าน
当这个经营权的主体呢
ทำให้รู้สึกเหมือนย้อนเวลาสู่อดีต
进行整村打造的时候呢，可以将经营权到银行进行贷款，
ร่องรอยที่ปรากฏบนพื้นดินและกำแพง บ่งบอกถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 600 ปีของภูมิภาคนี้
也实现了从资产到资金的一个转换。
ทางการจินซีพยายามอนุรักษ์หมู่บ้านประวัติศาสตร์นี้ให้ดีที่สุดด้วยแนวทางและวิธีการต่างๆ เพื่อให้คนรุ่นปัจจุบันไม่ลืมรากเหง้าของอดีตอันทรงคุณค่า